สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางที่สามารถติดต่อผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับ ทาง LINE ID นะหรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นะครับ ช่องทางที่สามารถติดต่อผมได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูช่องทางแรกก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นเพจทาง Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นะครับด้านล่างของคลิปนี้นะฮะนะครับเพจก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับชื่อเพจก็จะเป็นรับเช่าพระหลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจนะฮะ by Mark Win นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ผมนะฮะ097นะครับ229นะครับ9888นะครับนะด้านในเพจนะครับผมก็จะโพสต์นะครับรับเช่านะฮะโดยเฉพาะรุ่นกรมตำรวจนะครับ80 ปีกรมตำรวจหรือนะครับจะเรียกว่ารุ่นประวัติศาสตร์80 ปีกรมตำรวจก็ได้นะครับ นะในเพจก็จะรับเช่านะทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเหรียญอาร์มนะครับเหรียญอาร์มเนี่ยส่วนมากนะครับยุคนั้นนะครับก็ จะแจกนะครับให้ข้าราชการนะครับพร้อม ในตอนที่จองพระนะครับ นะอาจจะมีการแจกหรือแจกในพิธีนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะบอกว่าจะได้รับแจกตอนที่เข้าร่วมพิธีนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญอาร์มนะครับที่ผมรับเช่านะครับ นะฮะราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะองค์นี้ก็จะสภาพสวยนะแต่ต้องบอกก่อนว่าเหรียญอาร์มเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยมันไม่ได้มีการลงในสารบบนะครับ นะเพิ่งจะมาเริ่มเล่นเนี่ยไม่นานนี้เองนะครับ นะสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยยอมรับนะครับ นะ องค์ถัดไปก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้จะเป็นองค์ที่ผมเพิ่งได้มานะครับเป็นพิมพ์นิยมคอ3เส้นนะแต่ติดนิดนึงนะครับองค์นี้ก็คือเส้นคอบริเวณตรงนี้นะครับจะค่อนข้างขาดนะครับนะราคาก็จะหย่อนลงมานะครับแบบนี้ก็จะเรียกว่าผิวเดิมนะครับ นะแล้วก็ที่รับก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขัดเงาพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับพ่นทรายหรือพ่นทรายประกายเพชรนะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับรับเช่า นะครับกล่องการ์ดครบก็รับเช่าหลักแสนนะครับ นะแล้วตอนนี้ที่หานะครับก็จะเป็นพระบูชาหน้าตัก9นิ้วนะครับ เนื้อ3กษัตริย์นะครับ นะองค์จะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ นะครับรูปแบบก็จะเป็นนะครับองค์จำลองของหลวงพ่อโสธรนะครับ นะสภาพค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าใครมีนะครับพร้อมกล่องเดิมนะฮะหุ้มพลาสติกไว้นะครับ ผิวไม่ได้โดนอากาศเลยนะราคาหลายหมื่นนะครับขั้นต่ำก็ต้องมี 40,000 แน่นอนนะฮะ ส่วนถ้าใครบูชาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นบนหิ้งนะฮะ เนื่องด้วยผิวพระเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับเวลาโดนอากาศเนี่ยหรือสงกรานต์เนี่ยเอามาพรมน้ำนะฮะ ก็ผิวก็จะค่อนข้างขรุขระนะครับบางองค์เนี่ยเป็นสนิมนะฮะแต่ราคาก็ยังรับเช่าหลักหมื่นอยู่ดีนะครับ นะแล้วก็จะมีด้วยกัน2แบบนะครับเป็นพิมพ์กรรมการกับพิมพ์ธรรมดาอันนี้เดี๋ยวต้องสังเกตเอานะฮะ โอเคนะครับแล้วตอนนี้ก็จะมีรับ ซื้อนะครับเหล้าเก่านะฮะเป็นเมริเดียน นะครับแล้วก็รีเจนซี่นะครับรีเจนซี่ก็จะรับตัวเก่าทั้ง2แบบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกั๊กแบนกลมนะครับ นะราคาหลายพันนะครับต้องบอกก่อนนะสังเกตได้ง่ายนะครับเนี่ย จะเขียนแบบนี้นะครับนะฮะ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับจำนะฮะให้ดีนะที่ผมวงไว้นะครับส่วนใครไม่แน่ใจว่าผมรับเช่าหรือรับซื้ออะไรบ้างก็เข้ามาเยี่ยมชมในเพจได้นะฮะ นะครับเหล้าเก่านะฮะ นะอันนี้ก็จะเป็นแบบแบนนะครับ ไทยแล้วก็นอกนะครับ รับหมดนะฮะ นะครับแล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นฉลองกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับ แบบนี้ก็รับหลักหมื่นนะฮะ ส่วนใครที่สนใจหนังสือนะครับสามารถติดต่อผมได้ทุก ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น เพจนะครับ LINE ID เบอร์โทรนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเหล้าเก่าก็ รับแทบทุกรุ่นนะครับ นะครับแบบนี้ก็รับเช่าหลักหมื่นนะขวดเขียวๆนะครับอุปกรณ์ก็ต้องครบนิดนึงนะจะมีใบนะครับใบรับรองนะฮะ แล้วก็กล่องนะครับ แล้วก็เป็นจุกนะฮะโอเคนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น เพจนะครับที่ผมรับเช่าอยู่นะครับ นะยอดผู้ติดตามตอนนี้ก็ประมาณ 30,000 อัพนะครับใครที่สนใจก็ทักผมเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกถ่ายรูปเข้ามาก่อนได้นะครับ นะ24 ชั่วโมงเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าผมสนใจนะครับจะติดต่อกลับไปนะครับ โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับช่องทางที่สามารถที่จะติดต่อผมได้24 ชั่วโมงนะครับใครที่สนใจจะปล่อยเช่าพระนะครับ เน้นรุ่นหลวงพ่อโสธรนะครับโดยเฉพาะรุ่นกรมตำรวจนะแต่ไม่ได้รับเฉพาะรุ่นกรมตำรวจนะฮะหลวงพ่อโสธรเกือบทุกรุ่นนะครับที่มีราคานะฮะ แล้วก็เหล้าเก่านะครับ นะสามารถติดต่อผมนะครับได้หลายช่องทางนะครับเพจ Facebook นะครับ LINE ID เบอร์โทรนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ช่องทางติดต่อเนี่ยทางด้านล่างเลยนะครับของคลิปนี้นะยังไงก็เข้าไปแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเดี๋ยวมีอะไรก็ติดต่อเข้ามาครับ เอาฝากนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่สนใจหนังสือนะครับ ตอนนี้ก็เปิดจำหน่ายนะครับ นะทักเข้ามาได้เลยนะครับ ว่าจะรับหนังสือนะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ